สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีผ้าเหรียญมาแนะนำครับ เป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อโอภาสีนะครับ อาสมบางมด ด้านข้างมีพญานาค เหรียญแกะสวยดีนะครับ เหรียญนี้ไม่ทันหลวงพ่อ ออกพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ เป็นข้างหลังนี่ล้อเหรียญเหมือนเอ่อเป็นมณฑปราวมีรุ่นที่มีราวบันไดไม่มีราวบันไดนะครับ เหรียญยอดนิยมของท่านนะครับ พศสองห้าสามหนึ่ง แท้ดูง่าย ราคาไม่แพง ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับ หรือดูตามคำอธิบายติดต่อได้หลายช่องทาง ขอรูปชัดๆ ขอเอกสารเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจเนี่ยฮะ เหรียญสวยดีดูง่ายนะครับ ขอบคุณมากครับ